สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ มาคุยเรื่องสมาธิต่ออีก part three นะคะ <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่ง เป็น ภาคสามคือต่อเนื่องนะคะ อยากจะพูดเรื่อง สมาธิโลกิยะกับสมาธิโลกุตตระนะคะ เอาแบบง่ายๆ ภาษาง่ายๆ ภาษาที่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะ สมาธิโลกิยะคืออะไรนะ สมาธิโลกิยะก็คือเหมือนที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ พวกเราทุกๆคนนะคะ โลกิยะก็แปลว่าสมาธิที่ทางโลกใช้อะค่ะ โลกนะคะ โลกิยะนี่ก็ลอลิงนะคะ ก็หมายความว่า อ่าแม้ยังเป็นสมาธิที่มันเกี่ยวข้องกับพวก อ่า รูปภพอรูปภพอยู่นะคะ หมายถึงว่าพวกรูปพวกกรรมอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย <coughs> รูปกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นโลกิยะอันทั้งหมดอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ทำไมถึงใช้คำพูดว่าอย่างนี้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็นของโลกิยะ ก็คือว่า เห็นไหมคะ เหมือนที่พวกฤาษีชีไพรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีอวิชชา พวกไหนที่มีอวิชชาอยู่ก็ยังอยู่กับโลกอยู่นะคะอ่ายังยังไม่หลุดไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรืออย่างคนธรรมดานะคะ หมอดูหรือว่าพวกที่ทำฌานทั้งหลายแหละนะคะ มันก็เป็นฌานโลกีอ่าพวกอะไรที่มันเป็นโลกีนี่มันเสื่อมได้นะคะ ที่มันเกี่ยวกับ กามเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยมันยังเสื่อมได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับรูปภพนะ หรือว่าอรูปภพเนี่ยนะคะ พวกรูปนามทั้งหลายแหล่นะ ก็คือหนาวร้อนอ่อนแข็งอะไรพวกเนี้ยมันยังสัมผัสอยู่นะคะ ทุกๆอย่าง โดยเฉพาะมีเรื่องของกามารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้ท่านเรียกว่าโลกียะหรือโลกีนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโลกีนะเหมือนที่เราเห็นทุกวันเนี้ยพ่อหมอบางคนน่ะเห็นไหมก็ประกาศตัวเองว่า มี มีฌานมีญาณใช่ไหมคะ มีสมาธิที่แก่กล้าเนี่ยแต่บุคคลผู้นั้นยัง เกี่ยวข้องอยู่กับโลกีอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ยังบางบางคนยังกินเหล้าอยู่ก็มีนะคะ คือศีลนั่นนะคะ ศีลไม่มีกำกับนะคะ ศีลไม่มีกำกับก็สามารถทำสมาธิได้เหมือนกัน สมาธิทำได้นะคะ ทั้งคนมีศีลและไม่มีศีล แต่มันจะต่างกันเอาที่ตรงที่ว่า ผู้มีศีลเนี่ยสมาธิจะไม่ค่อยเสื่อมนะคะ แต่ผู้ไม่มีศีลเนี่ยสมาธิจะเสื่อมได้ง่ายนะคะ มันเป็นลำดับของมันนะคะ ส่วนสมาธิโลกุตระนั้นท่านก็บัญญัติไว้เลยนะ คือการหลุดนะคะ เพราะท่านจะมีมรรคสี่ผลสี่นะคะ นั่นก็คือเข้าทางนะ มรรคแปลว่าทางนะคะ มรรคสี่ก็ต้องไปที่เข้าให้ได้สี่ทางเนี้ยนะคะ สี่ทางนี้มีอะไรบ้างหมายถึงว่าโสดาปัตติมรรค สกิทาคามรรค อนาคามรรค และอรหันตมรรคนะคะ อันนี้มรรคสี่จะต้องเข้าสู่มรรคเหล่านี้ให้ได้ก่อนนะคะ อ่าถ้าเข้าสู่มรรคพวกนี้ได้ก็คือหลุดหลุดค่ะไม่มีถอนไม่มีย้อนหลังนะคะอ่าเหมือนเราสอบ final ได้แล้วอ่ะไม่มีทางตกนะคะเหมือนกันอันนี้แม่ตะวันเทียบเฉยๆนะเทียบเฉยๆนะคะเพราะนั้นก็คือว่า ผลสี่ก็คือโสดาปัตติผลก็คือจบนะคะอ่าสกิทาคาผลอนาคาผลอรหันตผลเนี่ยพวกนี้ค่ะก็คือมรรคสี่ผลสี่นะคะ อ่าหรือที่เขาเรียกว่า อ่า เหล่านี้นะคะและจะมีถ้าเป็นโลกุตตระนะคะการหลุดพ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าโลกุตตระเก้าเมื่อได้มรรคสี่ผลสี่แล้วมันรวมกันเป็นแปดถูกไหมคะตัวเก้าคือนิพพานอันนั้นไม่กลับมาเกิดแน่นอนนะคะเพราะนั้นให้เราเข้าใจเรื่องที่เป็นโลกีก็คือเราเห็นอยู่ทั่วทั่วทุกหน้าทั่วหน้าเนี่ยค่ะนะบางคนบอกว่าทำสมาธิดังโน้นอย่างนี้อ่ะอย่างบางคนก็บอกว่า ทำสมาธิอยู่แต่หวยก็ยังเล่นอยู่หมอดูก็ยังเล่นอยู่อ่ะยังไปหายังไปอาบน้ำแร่แช่น้ำมันยังไปเจิมไปสักไปอะไรอะไรที่มันนอกรีตทั้งหลายแหละนะเป็นโลกียะทั้งสิ้นนะคะเนี่ยที่เราเห็นไปสักยันไปทำสารพัดนี่คือโลกีทั้งสิ้นนะคะแต่พวกที่หลุดพ้นจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยโดยเฉพาะอะไรที่มันนอกรีตไม่เอาเลยคำว่านอกรีตก็ดูหมอดูดูฤกษ์ดูยาม อะไรล่ะ วิธีสะโดโคสะโดเคราะห์อะไรพวกนี้พวกท่านไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยนะแต่บางคนยังเอาอยู่นะคะบางคนบอกมีคาถาอาคมเห็นไหมคะพวกคาถาอาคมพวกนั้นเป็นอวิชชาทั้งสิ้นนะคะเป็นอวิชชาทั้งสิ้นแม้จะเป็นพระก็ตามยังเป่าน้ำมนต์พ่นน้ำหมากอยู่ก็เป็นอวิชชานะคะอ่าเพราะว่าผู้ที่เข้าถึงจริงๆเขาจะระมัดระวังในเรื่องนี้มีหิริโอตตัปปะมีโยนิโสมนสิการมีศีลเป็นตัวกำกับความงามของศีลนะคะจะเป็นตัวกำกับท่านไว้ไม่ให้ทำสิ่งที่มันนอกรีตอะไรเลยการที่ไม่ทำสิ่งนอกรีตนี้มันเริ่มตั้งแต่การปฏิบัตินะคะเพราะจิตใจแน่วแน่แล้วเมื่อตรงทางแล้วตรงมรรคแล้วเนี่ยเขาไม่เอาสิ่งเหล่านั้นเลยค่ะยังไงก็ไม่เอานะคะจิตมันถึงแล้วเนี่ยจิตมันถึงเข้าถึงเนี่ยเขาไม่เอานะคะอ่าดังนั้น เราเห็นกันทั่วไปในข่าวก็ดีนะคะได้ฟังตามโน่นตามนี่ก็ดีคนยังต้องเอ่อสำนักโน้นสำนักนี้บางสำนักก็ยังพากันร้องรำทำเพลงบางสำนักก็ยัง พาเต้นอาราบิกบางสำนักก็ยังต้องกรีดร้องทำอะไรสารพัดในทางของพระพุทธศาสนาสมาธิคือความสงบ เงียบ นิ่งเย็น นะคะเมื่อสงบแล้วสงัดด้วย สิ่งที่ตามมาคือสบาย นะคะสงบสงัดสบายที่ตรงนี้ ที่ใจเรานี่นะคะที่ใจเรานี่เอง เพราะนั้นการสบายนี่ไม่ใช่สบายแต่ใจสบายกายและสบายใจด้วย นะคะไม่มีกรีดร้องไม่มีอะไรทั้งนั้นของพระพุทธเจ้านะคะ โดยตรงทางตรงจะเป็นเช่นนั้นเพราะนั้นเราสามารถที่จะพิจารณาได้ว่าสิ่งใดที่เป็นทางตรงสิ่งใดที่เป็นทางอ้อมสิ่งใดที่เป็นกลลวงนะคะเราฐานะ พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายสามารถเลือกได้แยกแยะได้นะคะดูเป็นนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเราต้องดูเป็นชั่งน้ำหนักเป็นนะคะแม่ตะวันอยากฝากไว้นะขอให้ชั่งน้ำหนักนะอย่าหลงไปตามกระแสผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วเขาจะไม่ปล่อยจิตของเขาให้ไหลเหมือนสายน้ำเด็ดขาดนะอ่าย่อมอย่าไหลทวนน้ำได้ในบางเวลาด้วยซ้ำไปคือเราไม่ไหลตามกระแสนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมันมั่นคงแล้วนะคะดังนั้นผู้ฝึกจิตจึงเป็นผู้ที่องอาจนะคะดูสง่างามนะสุขุมนุ่มลึกแล้วก็เป็นอะไรที่ มีเขาเรียกอะไรถ้าเป็นภาษาโลกเขาเรียกว่าออร่านะคะมีออร่าก็คือมีรัศมีนะที่เปล่งออกมาทำให้คนบางคนนี่ไม่สามารถเข้าใกล้ด้วยซ้ำไปเหมือนเราไปกราบครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยความรู้สึกแรกเราคืออุ้ยหลวงปู่จะดุไหมนะหลวงปู่จะว่าไหมนะทั้งๆที่ท่านก็ยังไม่เคยได้พูดอะไรแต่เรารู้สึกกลัวนั่นคือบารมีของท่านนั่นเองนะคะให้เราเข้าใจตามนี้อ่าอันไหนที่เรายังจะต้องอ่าหวยก็เล่นคนบางคนที่บอกเป็นครูบาอาจารย์คนหวยก็เล่น คำพยากรณ์ก็ยังคำทำนายจากหมอดูก็ยังเชื่อนะคะหรือบางคนไปบวชแล้วก็ยังต้องมาทำนายนะคะเป็นนู่นเป็นนี่อันนั้นมันหวังลาภยศชื่อเสียงของโลกธรรมแปดอยู่นะคะ เราก็ต้องกลั่นกรองให้มันแน่ชัดนะทุกวันนี้มีทุกรูปแบบนะอ่าอย่างข่าวแล้วบางคนเราทุกคนยังสรรหาที่จะไปทำเสน่ห์ยาแฝดไปแก้ของเงี้ย คนส่วนใหญ่การแก้ของก็ถูกลงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือไม่ก็ถูกลวนลามเงี้ยนะคะการแก้ในทางพระพุทธศาสนาจริงๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบที่เราเห็นกันนะคะเขาไม่ได้ต้องใช้คาถาอาคมอะไรมากมีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้นเองจริงๆนะคะก็สามารถกำราบทุกอย่างได้แล้วอันนี้เห็นด้วยตัวแม่ตะวันเองประสบการณ์นะเพราะนั้นถ้าจิตเรามั่นคงแล้วทำอะไรแล้วเนี่ย พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้ารวมทั้งศีลที่เรามีก็จะดูแลรักษาเรานะคะเลือกเฟ้นให้ดีถ้าเลือกเฟ้นไม่ดีเราก็จะได้ครูบาอาจารย์ที่ไม่ดีเช่นกันค่ะฝากเอาไว้นะคะในเรื่องของโลกิยะนะคะกับโลกุตระเราอยากหลุดพ้นนะกับวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดหรือถ้าเราไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราเข้ามรรคไว้ก่อนก็ยังดีเหมือนเราได้ขึ้นรถที่จะไปกรุงเทพอย่างเงี้ยนะเหมือนแม่ตะวันตอนเนี้ยอยู่ที่นครราชสีมาอย่างเงี้ยค่ะอยากจะขึ้นรถไปกรุงเทพเนี้ยอย่างน้อยก็ได้ขึ้นรถใช่ไหมคะแต่รถจะพาเราไปลงที่ ปากช่องมันก็ยังใกล้เข้าไปแล้วนะมันยังใกล้ละใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วสมมุติเราตายที่นั่นเกิดชาติหน้าเราก็อาจได้ต่อรถเข้าไปนิดเดียวเราก็ถึงแล้วเหมือนกันการปฏิบัติธรรมเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะถ้ามันยังไม่เต็มมันก็จะต่อติดของมันเองนะให้ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแล้วบอกอีกอย่างนึงไม่มีทางลัดใดๆทั้งสิ้นนะคะหลายคนบอกอยากได้ทางลัดมีคนมาสอนแบบทางลัดไม่มีค่ะมันอยู่ที่ว่าบุญของคุณน่ะสะสมมามากน้อยแค่ไหนนะคะบางคนก็ไปได้เร็วบางคนก็ไปได้ช้าไม่มีทางว่าลัดนะคะไม่มีนะคะให้จำไว้ถ้าใครเขาสอนว่ามีวิธีลัดลัดโกหกนะคะไม่มีจริงๆค่ะเชื่อแม่ตะวันนะ